สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของ เอ่อแม่พญาสายซอมนะคะพี่น้องเออซอมอีหยังเริ่มต้นจากตรงใดนะคะ พี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะ มาเริ่มต้นที่คุณนายแม่นะคะ หรือคุณย่าสุภาพนะคะ พี่น้อง เพิ่นเองบอกว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เพิ่นได้ไปบวงสรวงนะคะ คุณแม่ได้มางานบวงสรวงและงานไหว้ครู อยู่ที่บ้านปู่สนชัยนะคะ พี่น้องเนาะถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของค่ายโอนะคะ พี่น้องก็คือได้มาไหว้นะคะร่วมกับครูบาอาจารย์นั่นเองนะคะ อยู่ที่บ้านปู่สนชัยนะคะ พี่น้องสาธุสาธุเพิ่นเป็นตัวแทนของลูกเต้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องเป็นตัวแทน อ่ามาเอิ้นว่ามา มาไหว้ ค่ายอ้อนะคะ ยกอ้อย่อคู่ตามที่เพิ่นเคยเฮ็ดกันนั่นล่ะนะคะ พี่น้อง หรือประกอบกันนะคะ พี่น้องว่าก่อนหน้านี้มื้อนึงนะคะก็เป็นวันเกิดของปู่สนชัยนะคะ พี่น้องปู่สนชัยนี่คือเพิ่นจะดูแลเบิ่งแยงบอสโจและชาวคณะมาโดยตลอดนั่นเองนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นคอยปกปักปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีปกปักรักษานะคะ พี่น้องนะคอยให้ว่าแนวทางของการเดินงานไปจังใดแบบใดกะปรึกษาปู่สนชัยมาโดยตลอดนะคะ พี่น้องกะร่วมอวยพรวันเกิดให้กับปู่สนชัยเด้อพี่น้อง สุขสันต์วันเกิดครับ อาจารย์อยู่ดีมีเฮงครับ นี่คือบอสโจเพิ่นได้ อวยพรให้กับพ่อสนชัยหรืออาจารย์ปู่สนชัยนั่นเองนะคะ เป็นบารมีให้ลูกให้เต้า ให้ลูกศิษย์ลูกหาครับไหวครับประมาณนั้นนะคะ นี่คือบอสโจนะคะ พี่น้องเพิ่นเองก็ได้อวยพรโพดอวยพรมาทางปู่สนชัยนะคะ พี่น้อง แล้วก็ยังมีอีกนะคะ พี่น้องส่วนซ้อนุชไปทำหน้าที่ของความเป็นครอบครัวนะคะก็ได้พาน้อง YouTube ไปพร้อมนะคะน้องลำเพื่อนลำแพนนะคะ พี่น้องไปบ้านปู่สนชัยนะคะ พร้อมกันนี้ก็นำของขวัญนะคะวันเกิดไปให้ปู่นะคะ นั่นก็คืออ่าแล้วก็ได้อวยพรนะคะ พี่น้องว่าสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดปู่สนชัยขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงจ้าประมาณนั้นนะคะ แต่บัดนี้สำหรับน้อง YouTube กับไปเด้พี่น้องถ่ายรูปตาแป้วใสแมวเลยว่าถ้าไปนะคะ พี่น้องนี่คือตัวแทนของครอบครัวนะคะ พี่น้องก็คือซ้อนุชพาลูกไส้ไปนะคะ แล้วบัดนี้แม่พญาก็จอบตัวบัดนี้พี่น้องเอิ้นว่าไฟจอบไฟซ่อมก็มานำรถเด้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง จอบไปจอบมาไปเห็นหางธูปพี่น้องเออที่ปู่สนชัยเพิ่นได้มอบให้น้อง YouTube นะคะพี่น้องนะคะในนั้นสิมีตัวเลขนะคะพี่น้องตาดีได้ตาไล่เสียเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ต้องบอกว่าใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับแม่พญานี่บ่ได้อยู่ซื่อๆหรอกซ่อมมาให้ตัวเนาะพี่น้องตามนั้นนะคะพี่น้องมีตัวเลขขึ้นมาให้เบิ่งนะคะพี่น้องมีเลขเจ็ดแปดหนึ่งนะคะพี่น้องข้างล่างก็เป็นเลขสามกับเลขศูนย์นะคะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อตาดีได้ตาไล่เสียประมาณนั้นนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่นำมาฝากมาต้อนกันนะคะถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความเป็นสิริมงคลเพราะว่าการจุดประทัดตัวจะได้หางมันนี่สุดยาวอยู่ได้พี่น้องยาวเติบไปได้โซสิสุดหันเนาะแม่นบ่คะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะพี่น้องไอ้เพ่นเองนำมาฝากมาตอนแต่ก็อยากจะเท้าความไปจักหน่อยว่าเรื่องเล่าของเอ่อปู่สนชัยเพิ่นได้ไปทำพิธีให้บอสโจหลากหลายพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของการบวงสรวงเปิดวงปิดวงนะคะพี่น้องหรือบวงสรวงเอ่อภาพยนตร์ค่ายอ้อวังหนึ่งหันปู่สนชัยก็ได้ไปนำอยู่นะคะพี่น้องถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะพี่น้องสิ่งเหล่านี้ก็บอกว่าเป็นเรื่องเล่าที่จับต้องได้นะคะพี่น้องเนาะมีอหยังปู่เพิ่นเองก็ได้เบิ่งได้แง่งเนาะวางคุณย่าสุภาพบ่สำบายหันก็มาพาทำพิธีนะคะเอิ้นว่ามาทำพิธีเอ่อเอ่อเอิ้นมาหยังพี่น้องยอมรับคาบยาทุกสิ่งแนวหากว่าเฮ็ดจั่งใดบ่ถูกบ่ต้องบ่ควรก็ขจัดปัดเป่าให้นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เฮ็ดให้แล้วสำบายใจเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดแล้วก็ให้มีความสุขเห็นบ่คะก็เฮ็ดให้อายุมั่นขวัญยืนเห็นบ่คะมีกำลังจิตกำลังใจขึ้นมาถือว่าเป็นผู้ที่คอยให้กำลังใจกับวงสาวน้อยมาโดยตลอดนั่นเองนะคะพี่น้องบ่ว่าสิเกิดอีหยังขึ้นนะคะตรงนี้พอปู่สนชัยเพิ่นก็จะมาอยู่เรื่อยๆนะคะพี่น้องแล้วก็แม้แต่เวลาที่เอ่อจะมีการเอิ้นว่าบวงสรวงอันนั้นอันนี้หรือจังใดหรือแม้แต่ว่าได้นางเอกพระเอกใหม่มาหรือจังใดแม้แต่อีหลาน้อยมาใหม่ๆตอนนั้นเพิ่นก็พาไปหาปู่สนชัยเด้พี่น้องอีหลีนักร้องนักแสดงคนใดที่เข้าบ้านต้องพาไปหาปู่สนชัยเป็นหลักถ้าพาไปแล้วปู่สนชัยสิทักสิท่วงอันนั้นอันนี้ดอกเพิ่นสิเหลียวเห็นเพิ่นก็สิมีย่ามสามตาของเพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องอันนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะจังใดก็ยังคงอ่าถือว่าเพิ่นจะอยู่คู่เดินคู่กันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปตลอดนะคะพี่น้องเนาะฉะนั้นแล้วก็คือถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลา ครบวันคล้ายวันเกิดของปู่สนชัยนั่นล่ะนะคะพี่น้องก็อำนวยอวยพรตามที่บอสโจซ้อนุชเพิ่นได้อวยพรไปแล้วนะคะพี่น้องพร้อมกันนี้ก็ขอให้คุณย่าสุภาพนะคะเพิ่นไปเป็นตัวแทนให้ลูกให้หลานให้เพิ่นแข็งแรงนะคะพี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงยาวนานตลอดไปนะคะพี่น้องและพร้อมกันนี้คาดการณ์ว่านะคะพี่น้องที่คุณย่าสุภาพเพิ่นสิได้ไปรักษากับหมอจอนนะคะที่แอดเพนเองได้พาไปนี่คิดว่านะคะพี่น้องปู่สนชัยเพิ่นก็สิรับรู้นำอยู่หั่นล่ะนะคะว่าไปแล้วจะดีแบบใดยังไงเพิ่นก็ต้องบอกกันเด้ถ้าบ่ซั่นก็คิดการว่าน่าจะไม่ได้ไปนะเพราะว่าอย่างน้อยเพิ่นก็ต้องสอบถามในส่วนนี้มาเนาะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของ อ่าความเชื่อส่วนบุคคลอย่างที่เว้าถึงนั่นล่ะนะคะพี่น้องส่วนตัวเลขที่แอดเพนนำมาฝากนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของแม่พญาสายซ่อมก็แล้วกันนะคะพี่น้องตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดแปดหนึ่งกับสามศูนย์นะคะพี่น้องนะตามนั่นจ้าท่านใดที่เขามารับชมก็ขอบคุณสุขุสุขคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทางช่องนำนะคะพี่น้องส่วนท้ายคลิปบอสโจกับพี่ลาน้อยก็ได้ฝากช่องให้กับเอเพ่นคือเก่านั่นล่ะนะคะหากท่านใดอยากจะให้การสนับสนุนทางช่องนะคะพี่น้องก็อย่าลืมมีปุ่มหน่อยๆอยู่ทางล่างเด้อพี่น้องเด้อ Super Thanks นะคะพี่น้องเออเขาไปให้รางวัลกับทางช่องได้นะคะพี่น้องขอบคุณสุขุสุขคนนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สุขคนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ